อวดผิวหน้าเลยจ้า คนใดที่มีปัญหาฝ้ากระ คุณแม่คุณป้าวัย 30 40 50 ปีเด้อจ้ะ เป็นฝ้าเป็นกระ เป็นแบบแถวโหนกแก้ม ใส่อิหยังบ่เห็นผล ใส่อิหยังบ่ดีขึ้น เซตนี้เลยจ้ะ เฮ็ดมาสำหรับคนที่เป็นฝ้าเป็นกระโดยเฉพาะเลย ท้าให้ลองเลย ราคานี่ถูกและดีมีอยู่จริงจ้า 1 แถม 1 ได้สองกระปุกแบบนี้ เป็นครีมขมิ้นแถมกันแดด ในราคา 99 บาท ตัวนี้จะซอยรักษาฝ้ากระดีแฮงๆ ทาก่อนนอน ครีมขมิ้นทาก่อนนอน ฝ้ากระจางลงเร็วแฮงจ้ะ 7 ถึง 14 มื้อจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเลย แถมเฮ็ดให้ผิวหน้าเฮาชุ่มชื่น ผิวหน้าเด้ง ผิวหน้าเนียนนำเด้อจ้า ตัวนี้ก็จะเป็นกันแดด ทาตอนกลางเว็น ออกแดดได้เลย ทำสวนทำไร่บ่ต้องห่วง ปกป้องได้ 50 เท่า บ่เฮ็ดให้ฝ้ากระเฮาเกิดซ้ำเด้อจ้า แนะนำเลยเซตนี้ บำรุงพร้อมปกป้อง หนูแนะนำเลยผิวหน้าหนูคุณแม่วัยคุณแม่ลูกสอง แต่ก่อนช่วงคลอดลูกใหม่ๆ เนาะ เราจะมีปัญหาฝ้ากระแถวโหนกแก้ม หนูก็เลยเทสเซตนี้เลย คือมันดีจริงๆ แล้วทีนี้เทสไปลูกค้าเข้ามาซื้อ แล้วก็สั่งซ้ำกันเยอะมาก โดยเฉพาะลูกค้าแบบวัย 40 50 ปี 60 ปีก็ใช้ รีวิวมาเยอะมาก ลูกค้าใช้ดี ใช้ต่อเนื่อง แล้วทีนี้หนูแนะนำเลย 1 แถม 1 อะ 99 บาท แต่ถ้าโปรใหญ่ก็คือ 5 แถม 5 ฝ้ากระหายขาดไปเลยค่ะ 390 บาท จัดส่งฟรี ได้ครีมขมิ้น 5 กระปุก แถมกันแดด 5 กระปุก หรือใครจะรับแต่ขมิ้นก็ได้ ตัวนี้ซื้อค้ากันได้เลยนะคะลูกค้า มันใช้ดีมากๆ นะ ดูสิคะผิวหน้า คือลูกค้าซื้อซ้ำกันเยอะมาก ครีมปลอดภัยมี อย. นะคะ เห็นว่าถูกอย่างนี้ปลอดภัยมี อย. เด้อ ใช้แล้วหน้าไม่พัง ใช้แล้วหน้าไม่แดงนะคะ เนี่ยค่ะ ฝากระปุกเขาจะเป็นครีมขมิ้นแล้วก็แถมกันแดด เบิ่งผิวหน้า คือมันดีขึ้นหลายแบบ คือมันดีขึ้นเยอะ แต่ก่อนนี่หน้าพังแฮงจ้ะ แนะนำเลย มีปัญหาฝ้ากระ อย่าเลื่อนผ่าน หนูท้าให้ลองเลยเด้อจ้า